สวัสดีพี่น้องสวัสดีสวัสดีเด้อ เอฟ ซี ฟังไทยฟังลาวเนาะ วันนี้พามาเลาะทุ่งนาพี่น้องเขียวงามมีดีเนาะมื้อนี้ ถือโอกาสมาแบบ้านหินโคนเนาะพี่น้อง มาโนไปซื้ออีนั่นคลองเนาะก็ได้แบถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งเนาะ ส่งกันได้พี่น้อง ตามมา บรรยากาศเขาเขาหน้าแซงพี่น้องเลย บรรยากาศดีดี น้องก็มันเป็นสร้างกองไห้เนาะ เขาก็จะเอาพี่น้อง นี่แต่นี่พี่น้องเนาะ กำลังเกี่ยว กำลังเคี้ยวสะอมเลยพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้องเป็นตาอยู่เนาะ พี่น้องนกนกนก นกกระไดได้พี่น้องเลย แต่เป็นป่าที่ผม อยู่ดีดีพี่น้อง บรรยากาศ เป็นจังไดครับมอน สบายตาดีป่ะ บรรยากาศเขาหน้าปังเขาจะเนาะ โอ้นกนก นกลายดี กำลังเริ่ม พี่น้องมาพี่ครับพี่ มาเบิ่งหมองทอกพี่ ยังก่อน เขากำลังเริ่มถอกเนาะพี่น้องเนาะ ปลาก็จะมีอยู่ แต่หอยลายเนาะ น้องขมอนสบายดีพี่น้องแน่
สบายดี
มากระดองขมอนเนาะเหมือนพี่น้อง แบไปซื้อ หัวโคมพี่น้องเลยที่ยังเขียดเนาะ จะได้มาแวเด่นโอ้นกพี่น้อง ว้า นกกินดอกเขาเนาะ โอ้เขาก็ต้องเริ่มเคี้ยวไป งามดีป่ะ กำลังออกห่วงพี่น้อง เขาอะไรแต่มีเต็มหน่วยได้พี่น้องเอ้ยยำ ผลมันบ่ถือเนาะ โอ้อ้าต้องบรรยากาศ ดีดี เจ้าไหนก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้องนี่ เริ่มออกห่วงหมดอะ เอามาย่างรอเด้อ ข้างใน คงทุนเด้อ มาวันพาทัวร์ไหม พาพี่น้องชมบรรยากาศเนาะ คือว่า เมืองว่านี่เนาะพี่น้องฝนตกหนักแล้วเนาะ พอดีบาโนไปยังเกียร์ทื่อนี่พี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ อีกบ่โดนเลยพี่น้องเอ้ยก็จะฮอดบุญปีใหม่แล้วเนาะ เพราะว่าเขานี่ก็ปีใหม่อาจจะได้เกียร์พี่น้อง เขาก็เจ้าเด้อบ่แม่นหน้าบ่าวหนูเด้อนี่พี่น้องเอ้ย หน้าบ้านแกงโคตรเนาะ เพราะว่าหน้าเขาเจ้ามีน้ำนะพี่น้อง บ้านบ่าวหนูบ่มีน้ำเนาะ ก็จะมีน้ำเส ดูดน้ำเสขึ้นมาพี่น้อง บ้านบ่าวหนูบ่มีหยัง มีแต่น้ำห้วยน้ำห้วยมันก็บ่พอดอกพี่น้อง เขาเขียวงามดีพี่น้องเลยโอ้ วิวธรรมศาสตร์พี่น้องเบิ่ง โอ้วิวดีดี สุดพี่น้องบรรยากาศ พี่น้องเรามาหอดกลางทางแล้วเนาะ พาพี่น้องเราบรรยากาศทุ่งให้ทุ่งนา เป็นจังไดพี่น้องอากาศดีวะ มาโนมาสุดยอดเด้อพี่น้องอากาศแบบนี้เนาะ โอ้พี่น้องเย็นคักดี มากับน้องขมอนพี่น้องเลย ตรงไหนตรงหน้าเนาะ บรรยากาศ โคตรฟินพี่น้องเลย ฟินจนหมดกัดพี่น้อง ฟินไหนฟินดี จักมือสิฮะเฮ็ดคลิปตำบักหุ่งมากินอยู่นี่พี่น้อง เขาทาแล้วนี่ โอ้หมดแดง แรงได้ที่พี่น้อง อากาศโคตรดีนะครับ ยอดพี่น้องบรรยากาศ ยอดครับผมบรรยากาศทุ่งนา บ้านแก้งโคนเมืองคงเซโดนแขวงสาละวันเด้อพี่น้อง ท่านใดเนาะที่ ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะพี่น้อง ฝากกดติดตามให้บ่าวนุเด้อพี่น้องพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้หายใจสดชื่นนี่ดิพี่น้อง อากาศดี ป่าฝ่าดงมากพี่น้อง ไก่ซื้อเมื่อพี่น้อง ถ่ายธรรมศาสตร์พี่น้องเบิ่งเนาะ อากาศโคตรดีเลยครับผม เที่ยงหน้าก็จะพี่น้อง เที่ยงหน้าครับ ปีใหม่สงกรานต์พี่น้องเลยสักหน่อยเนาะ เสร็จแล้วเนาะฝั่งไทยฝนตกอยู่บ่พี่น้อง บ้านนี้ฝั่งลาวก็ตกนะ ตกแห้งเกิดพี่น้องเลย ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงฮอด ห้าหกโมงเย็นพี่น้อง ทางสิรอเมื่อเนาะบัดนี้ ทิ้งท้ายโดยบรรยากาศ อันสวยงามพี่น้อง ที่หาซื้ออยู่ไสบ่ได้เนาะ มีแต่วันนอกวันหน้าเฮา สวยงามพระรามเก้าพี่น้อง ไปกำลังจะเดินทางกลับพี่น้องเลย กสิกลับพี่น้อง บรรยากาศโคตรดีแล้วเนาะ ที่บ้านแก้งโคนเด้อพี่น้อง เมืองคงเซโดนแขวงสาละวันเนาะ ห่างจากบ้านบ่าวนุประมาณ หนึ่งกิโลเมตรพี่น้องบ่ไกลกันปานใด เป็นบ้านที่ติดติดกันเนาะ บ้านติดชายแดนกันเลยกับบ้านบ่าวนุ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง นี่เนาะพาเลาะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็สิขอลาตัวสำนี้เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวนุเด้อพี่น้อง วันนี้มากับน้องกมอนเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีบ๊ายบาย บ๊ายบาย